Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs that sips. No, no.
มีแค่เราที่เป็นเนโครแมนเซอร์ ตอนที่2 ห้องเรียนที่กลายเป็นนรก2แม้ซองอูจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีเวลาเหลืออยู่แค่5วินาทีเท่านั้น เดี๋ยวก่อนสิ ก่อนหน้านี้ บอกว่าต้องเลือกการ์ดที่ดีเพื่อที่เอาตัวรอดในโลกที่ล่มสลายสินะ ซองอูยื่นมือออกไปไม่รู้ตัว เขาหยิบการ์ดที่มีดาวสูงสุด แม้จะไม่มีเหตุผลในการเลือก เขาก็รู้สึกว่าต้องเลือกมันอยู่ดี ถึงต้องทำในตอนสุดท้าย เขาหยิบการ์ดออกมา ซึ่งมันดูแปลกตา พื้นหลังมีสีดำ และเป็นภาพวาดของชายชุดขาวที่ถือเคียวยาว คุณเลือกอาชีพเนโครแมนเซอร์ 5 ดาว เนโครแมนเซอร์ เนโครแมนเซอร์คือจอมเวทที่ควบคุมกองกระดูกและซากศพในโลกแฟนตาซีไม่ใช่เหรอ หน้าต่างเลือกอาชีพเปิดแล้ว คนที่ล้มเหลวในการเลือกอาชีพโปรดรอในโอกาสถัดไป การเลือกการ์ดจบลงด้วยข้อความนี้ทุกข้อความได้หายไป จากนั้นห้องบรรยายก็กลับมามีไฟสว่างอีกครั้ง ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ สึบ ผู้ชายข้างหน้าของซองอูดึงดาบออกมาขึ้นจากโต๊ะ คมดาบสะท้อนแวววาว ห้องบรรยายพลันเงียบกริบ ทุกสายตาล้วนจับจ้องไปที่ดาบของเขามันตกมาจากไหนกัน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น รู้สึกเหมือนโดนอะไรสิงเลย แล้วดาบนี่มันบ้าอะไรกัน ดาบนั่นของจริงใช่ไหม ให้ตายเถอะ ฉันกลัว ห้องบรรยายเริ่มมีเสียงดังขึ้นหลังจากเงียบได้ไม่นาน แม้ศาสตราจารย์ก็มองไม่ออก และก็เริ่มได้มองออกไปที่นอกหน้าต่าง เมื่อเห็นเหตุการณ์กับปริศนาครั้งนี้ ซองอูไม่สนใจใครอื่น เขายังคิดถึงข้อความที่ลอยอยู่และบอกว่าให้เข้ากับการอยู่รอดในโลกที่ล่มสลาย ข้อความนั้นยังคงถาโถมอยู่ในใจของเขา ดาบตกลงมาตอนที่ฉันเลือกการนักสู้น่ะ ชายที่อยู่ด้านหน้าของซองอูชูดาบขึ้น ซองอูมองบนเพดาน บัดซบ นี่เราเป็นเนโครแมนเซอร์จริงๆใช่ไหม ทำไมถึงไม่มีอะไรออกมาเลยอ่ะ ทันใดนั้นเอง ประตูหลังห้องบรรยายก็เปิดออก มีบางอย่างเข้ามาพร้อมกับเสียงเอะอะ ทั้งตัวเขาเต็มไปด้วยเลือด ออกไปให้พ้น เลือดพุ่งออกมาจากคอของเขาและกระจายออกไปทั่วเสื้อเชิ้ต มีบางอย่างที่ติดอยู่ข้างหลังของเขา สัตว์ตัวเล็กผิวสีเขียวกำลังถืออาวุธที่อันตรายอยู่ในมือขวา แล้วดึงผมของเขาด้วยมือซ้าย ชั่ว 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 มีดเล่มเล็กแทงผ่านแผ่นหลังและคอของคนนั้น เขาพยายามต่อต้านทุกวิถีทางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเสียเลือดมากเกินไป โอ้พระเจ้า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอ่ะ อ้า ห้องบรรยายจมอยู่ความยุ่งเหยิง นักศึกษาทุกคนเริ่มผลักโต๊ะแหวกทางหนีไปที่หน้าห้องบรรยายด้วยความสะพรึงกลัว มันคือความโกลาหล ชายร่างเปื้อนเลือดล้มลง ซองอูกั้นหายใจและลุกขึ้นออกจากเก้าอี้ช้าๆ บัดซบ เพราะเขานั่งอยู่ด้านหลังเก้าอี้ประตูหลังแล้วก็เขาจึงได้ขยับตัวยากนัก เพราะรู้สึกว่าถ้าเขาขยับตัวจะเป็นจุดสนใจของมอนสเตอร์ทันที มอนสเตอร์ตัวสีเขียวกู่ร้องบนชายร่างที่เปื้อนเลือด มันรีบถลกหน้าและกรอกตาสีเขียวของมันหาเหยื่อรายต่อไป อ้า ดาบ มินซู ให้ดาบสิ มินซูทำอะไรสักอย่างทีเถอะ ขอร้อง พวกเขาเริ่มมองหามินซูผู้ถือดาบผู้เดียวท่ามกลางความวุ่นวาย ทุกคนหลบไปอยู่ข้างหลังของซองอู แล้วก็ยืนขึ้น และมองเขาด้วยความกระวนกระวาย ซองอูในตอนนั้นคือผู้ที่อยู่มอนสเตอร์ตัวเขียวมากที่สุด ฉันจะไป นายมีดาบ แต่ดูเหมือนว่ามินซูจะไม่มีความคิดที่จะท้าทายมอนสเตอร์แม้แต่นิดเดียว เขาถือดาบด้วยสองมือ แม้ทั้งสองมือของเขาก็ยังคงสั่นด้วยความรุนแรง นี่มินซูจำฉันได้ไหม ซองอูเรียกชื่อของเขาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ทั้งสองคนไม่สนิทกันมากนัก แต่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้จักกัน ให้ตายสิ จะให้ฉันทำอะไร อ้า เขาตอบสนองราวกับคนบ้า ซองอูรู้ทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งเขา เพราะมอนสเตอร์เข้าหาซองอูแล้ว มันกำลังวิ่งเข้าใส่เขา ซองอูอยากจะรีบหนี แต่ก็สายเกินไปแล้ว มอนสเตอร์ตัวสีเขียวหันปากมาทางเขาและกระโจนเข้ามาทางเขาด้วยความเร็วสูง ฮ่า แต่เขาตัดสินใจที่จะสู้กับมอนสเตอร์แทนที่จะหนี เพราะคิดถึงชายที่ล้มลงไปเมื่อสักครู่ถูกแทงจากด้านหลัง หันหลังให้กับไอ้มอนสเตอร์นี่มันมากพอแล้ว และการเลือกเผชิญหน้าของเขานั้นให้ผลอย่างดี ปั้ง มอนสเตอร์ตัวน้อยที่หนักราวๆ15 กิโลถูกเตะล้มลงไป มันยืนขึ้นด้วยท่าทางที่ร้อนรนโดยใช้มือยันพื้นขึ้นมา ซองอูก็ลงมือต่อไปในทันที ออกไปให้พ้นไอ้สารเลว เขายกเก้าอี้ขึ้นพร้อมกับตะโกนแต่เจอปัญหาใหญ่ หา เก้าอี้ที่เขายกนั้นคือเก้าอี้ที่สำเร็จรูปที่ออกแบบมาพร้อมกับโต๊ะ มันคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของนักศึกษาและสิ่งประดิษฐ์ที่เลวร้ายที่สุด มันยังหนักกว่าที่เขาคิดไว้อีก ซองอูจับเก้าอี้ขึ้นมาในทีแรกไม่ได้ อะ มอนสเตอร์ไม่ทิ้งโอกาส มันก้มลงและยื่นมือที่ถือมีดออกมา มันคิดจะถูกเตะเป็นครั้งที่สอง ให้ตายเถอะ เขายกส่วนล่างของโต๊ะออกมาอย่างง่ายดายราวกับนักยกน้ำหนัก ในสถานการณ์ปกติอาจจะทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาแสดงพลังที่เหนือมนุษย์ออกมา ยามที่เผชิญหน้ากับความตาย จากนั้นเขาก็ซัดเก้าอี้สำเร็จรูปใส่หัวของมันแทนที่จะทุ่มใส่มัน มอนสเตอร์เข้าใกล้เขาพอดี มันยื่นมีดออกมา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะน้ำหนักที่เหนือกว่ามันหลายเท่าของโต๊ะและเก้าอี้สำเร็จรูป สัตว์ประหลาดตัวสีเขียวแลบลิ้นออกมากับกระดูกที่แตก แต่แค่มองก็รู้ว่ามันตายคาที่ คุณได้รับ10เหรียญทองจากการล้มกอบลิน เฮ้อ ซองอูถอนหายใจสั้นๆ เขาเดินถอยหลังกลับไปมองคนที่กำลังหวาดกลัวเขา กอบลินเหรอ 10ทอง ไม่มีทาง มอนสเตอร์ตัวสีเขียวนั้นคือ กอบลินระดับต่ำที่มักจะปรากฏตัวในโลกแฟนตาซี ทองหรือ ถึงเขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็เห็นได้ชัดว่าโลกรอบตัวของเขาได้เปลี่ยนไปราวกับเกมแฟนตาซี ข้อความปรากฏขึ้นอีกครั้ง มอนสเตอร์ที่ตายได้กลายเป็นสมุนของคุณ รายการสมุน1ใน3 กอบลินโครงกระดูก เลเวล1 อาวุธ มีด สายพันธุ์ กอบลิน ลักษณะ อันเดด ฮะ สมุน นี่มันเรื่องอะไรกัน ใบหน้าของเหล่านักศึกษาที่รวมตัวอยู่ในห้องบรรยายเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความกลัว อ้าย ไม่นะ อะ ข้างหลัง ซองอูหันไปมองเหมือนกับพวกเขา คลื่น กอบลินตัวหนึ่งยืนขึ้นจากและผลักออกจากเก้าอี้สำเร็จรูปได้ พูดให้ชัดก็คือโครงกระดูกที่มีผิวหนังกับลำไส้ที่กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว มันเดินอย่างเชื่องช้าเข้ามาหาซองอูและคุกเข่าต่อหน้าเขา ฮะ มันเป็นสถานการณ์อันยากลำบากสำหรับเขา พลันนึกถึงย้อนไปถึงอาชีพที่เขาเลือก เนโครแมนเซอร์ เนโครแมนเซอร์ที่ควบคุมคนตาย และลูกน้องที่เขาชุบชีวิตขึ้นมาฟังคำสั่งอย่างเป็นที่สุด นี่คือเรื่องปกติในโลกแฟนตาซี ไม่มีทางหน้า เคียกเคียกเคียก ในตอนนั้นกอบลินสองตัวก็ได้เข้ามาทางประตูหลัง มันมาอีกแล้ว รอบนี้มาสองตัวด้วยละขณะที่ในห้องกำลังสับสนวุ่นวายด้วยเสียงร้องของคน ซองอูมองไปยังที่โครงกระดูกสลับกับกอบลินสองตัว จากนั้นข้อความใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น สมุนของคุณกำลังรอคำสั่ง ซองอูคิดจะให้สู้ แต่ก่อนที่เขาจะเปิดปาก โครงกระดูกก็ได้เดินไปทางกอบลินสองตัวแล้วกอบลินสองตัวเห็นก็เริ่มลังเลเมื่อเห็นโครงกระดูก เพราะมันมีความที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก แต่โครงกระดูก แทงหัวของมันทั้งสองตัวด้วยดาบด้วยความเร็วสูง กอบลินอีกตัวที่ยืนอยู่ข้างๆพลันตกใจขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่2ในเรื่องมีแค่เราที่เป็นเนโครแมนเซอร์ในตอนที่2ก็ใครที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังนิยายกับอองรีด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบมากๆนะครับสามารถโดเนทผ่าน ทรู วอลเล็ท ที่เบอร์ด้านล่างเบอร์นี้ได้นะครับก็ขอบคุณครับ